สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมั่งมีฟาร์มตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีหนึ่งในฟาร์มต้นแบบของสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด นายทรงมั่งมีเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ตามแนวพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรุ่นที่สามก่อตั้งขึ้นเพื่อประกอบอาชีพการเกษตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มจากการทำไร่ปลูกพืชล้มลุกทั่วไปแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งและพืชที่ปลูกราคาเปลี่ยนแปลงตามกลไกตลาด ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงตัดสินใจทดลองเลี้ยงโคนมซื้อโคนมจากเพื่อนสมาชิกรุ่นที่ห้าจำนวนห้าตัวและเข้าชื่อร่วมจัดตั้งสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกฟาร์มประสบปัญหาด้านการเลี้ยงโคนมสมาชิกทยอยเลิกกิจการสหกรณ์จึงคัดเลือกให้มั่งมีฟาร์มเป็นฟาร์มต้นแบบปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการฟาร์มให้อยู่รอดมีเจ้าหน้าที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรมส่งเสริมสหกรณ์และสำนักงานกปร.เป็นที่ปรึกษาและให้การสนับสนุน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการรีดนมวัวด้วยระบบไพป์ไลน์ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ท่อลำเลียงน้ำนมจากเครื่องรีดนมไปยังถังพักนมโดยตรงทำให้ได้น้ำนมดิบคุณภาพตามธรรมชาติไม่มีการปนเปื้อน ปัจจุบันมั่งมีฟาร์มมีพื้นที่ สิบสี่ ไร่แบ่งเป็นแปลงหญ้าปล่อยแทะเล็ม สิบ ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่โรงเรือนรีดนมระบบไปป์ไลน์ขนาด สิบ หัวรีด และคอกพักโคในระยะต่างๆ มีโคนม หนึ่งร้อยสาม ตัว สามารถส่งน้ำนมดิบจำหน่ายให้กับสหกรณ์เฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อย กิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวรวมถึงสมาชิกที่ส่งน้ำนมดิบจำหน่ายอีกกว่า หนึ่งร้อย ราย นับเป็นอาชีพพระราชทานที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเดงป่าละอู จดทะเบียนเป็นประเภทสหกรณ์การเกษตร ชื่อสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมาได้ขอจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์กที่ทรงมีต่อกิจการฟาร์มโคนมไทย โอกาสนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายร้านนมหน้าฟาร์มจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมและอาหารจากนมโคสดแท้ที่ผลิตได้ในชุมชนจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นมในชุมชนต่อยอดและขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนให้เกิดการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมสดใหม่มีคุณภาพราคาไม่แพง กรมปศุสัตว์จัดทำโครงการร้านนมหน้าฟาร์มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีร้านนมหน้าฟาร์ม ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ ในจำนวนนี้เป็นร้านนมแพะหน้าฟาร์ม สอง สาขา และร้านนมควายหน้าฟาร์ม หนึ่ง สาขาเพื่อให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการเหมือนคาเฟ่เล็กๆ สาขานี้มีผลิตภัณฑ์เด่นเช่น ไอศกรีมทุเรียนหมอนทองป่าละอู ทุเรียนอัดเม็ดและนมโรงเรียน เสริมภูมิคุ้มกัน แคลเซียมสูง ทานได้ทุกวัย สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเป็นองค์กรของเกษตร ตั้งขึ้นเพื่อให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง พื้นที่ดำเนินงานเขตรอยต่อ สอง จังหวัดคือตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และตำบลป่าเดงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ตั้งฟาร์มอยู่โดยรอบศูนย์รวมนมทั้งสองแห่งคือ ศูนย์ห้วยสัตว์ใหญ่และศูนย์ป่าเดง มีสมาชิก หกร้อยสี่สิบห้า คน เป็นสมาชิกส่งนม หนึ่งร้อย คน ส่งนมวันละ ยี่สิบ ตัน จำหน่ายให้กับหน่วยจัดซื้อตาม เอ็ม โอ ยู รวม สี่ แห่ง คือ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย บริษัทนครแดรี่จำกัด และสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด สหกรณ์มีธุรกิจ หก ประเภทได้แก่ธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบธุรกิจแปรรูปเป็นนมพาสเจอร์ไรส์ในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนและผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ด ธุรกิจสินเชื่อธุรกิจเงินรับฝากธุรกิจส่งเสริมการเกษตรและบริการและธุรกิจจัดหาสินค้าจำหน่ายผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารสัตว์ ในการนี้ชลประทานทำระบบท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำป่าละอูช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่และใช้ประโยชน์ในโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมรวมถึงศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบของสหกรณ์ให้มีเพียงพอตลอดทั้งปี ทุกวันนี้อาชีพการเลี้ยงโคนมพัฒนาไปมากมีระบบการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐานสมาชิกรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์กระจายอยู่ทั่วประเทศเชื่อมโยงกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันทุกคนต่างภาคภูมิใจในอาชีพของตนเองและจะสืบสานส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นตลอดไป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกณัฐพงศ์ศรีชินจ่าสิบเอกจักริดเพลงสนอ พลทหารอดิศรป้อมกลางและพลทหารธนธรเทากระโทกกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเปิดการสัมมนาวิชาการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางป้องกันกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่ม นายจรัญธดากรรณสูตรองคมนตรีประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาวิชาการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางป้องกันกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่มประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดงานนี้ขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิชาการจากการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้สนใจ สามารถนำหญ้าแฝกไปต่อยอดขยายผลทางวิชาการและนวัตกรรมให้เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ เจ็ด และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติงานการศึกษาวิจัยการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกตลอดจนเพื่อนำข้อมูลทางวิชาการสนับสนุนการจัดประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ แปด ที่จะจัดขึ้นที่สาธารณรัฐอินเดียในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิจกรรมในงานอาทิการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับหญ้าแฝกและความรู้ทางวิชาการเรื่องดินถล่มการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกจาก แปด หน่วยงานศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง หก แห่งและการแสดงผลิตภัณฑ์ใบหญ้าแฝกโดยกลุ่มชุมชนต่างๆเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะศาลรัฐธรรมนูญเอาจริงแล้วนะคะแจ้งความเอาผิดเพจนะคะแล้วก็ช่อง YouTube สถาบันทิศทางไทยนะคะที่ละเมิดอำนาจศาลไปแพร่คลิปบิดเบือนนะคะที่มีประเด็นนั่งลงลูกนะคะที่พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะคะกับวันก่อนนะคะที่เข้าไป ชี้แจงในศาลนะคุณผู้ชมคะสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ออกเอกสารชี้แจงนะคะว่าตามข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งนะคะว่ามีการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อสารมวลชนหลายช่องทางอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาลเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทางสำนักงาน ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ร้องทุกข์ต่อตำรวจไซเบอร์นะคะให้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะทั้งกับ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะที่เรียกว่าบิดเบือนนะคะข้อมูลนะคะคุณผู้ชมซึ่งทั้งหมดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็คงได้เห็นภาพแล้วล่ะนะคะแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายแล้วด้วยนะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้เผยแพร่การแจ้งความร้องทุกข์ก่อนที่จะมีการนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติคดีคลิปเสียงของนายกในวันพรุ่งนี้นะคะ เก้าโมงครึ่งแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยในช่วงบ่ายวันเดียวกันซึ่งช่อง เก้า MCOT HD ของเรานะคะก็จะจัดรายการพิเศษค่ะอนาคตการเมืองไทยดีเดย์ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยปมคลิปเสียงนะคะก็จะมีอาจารย์สุวิชาเป้าอารีผอ.นิดาโพนะคะมาร่วมวิเคราะห์การเมืองไทยนะทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
นักตบสาวไทยเน้นซ้อมเสิร์ฟนะครับแล้วก็แผนการรับลูกเสิร์ฟเพื่อที่จะเปิดเกมบุกนะครับก่อนพบกับญี่ปุ่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานเลยครับ
ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ สิบแปด ของโลก จะลงแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Women Volleyball World Championship สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พบกับญี่ปุ่นอันดับ ห้า ของโลก แข่งขันในวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ล่าสุดวันนี้ทีมสาวไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริง โดยเน้นไปที่การเสิร์ฟและการรับเสิร์ฟเพื่อให้บอลแรกดีที่สุด กัปตันเพียวอัชรพรคงยศที่มีประสบการณ์